เรื่องราวแห่งอีสเตอร์ นี่คือพระเยซู ผู้เป็นพระบุตรของพระเจ้าและเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของโลกนี้ ขณะที่พระเยซูอยู่บนโลก พระองค์ทรงสอนทุกคนเกี่ยวกับความรักของพระเจ้า และรักษาผู้คนให้หายเจ็บป่วย พระองค์ทรงทำปาฏิหาริย์หลายอย่าง เช่น สงบพายุ หรือแม้กระทั่งปลุกคนตายให้ฟื้น พระเยซูและสาวกของพระองค์หยุดอยู่ในเมืองแห่งหนึ่งและทรงบอกสาวกของพระองค์สองคนให้เดินนำหน้าไปก่อน พระเยซูตรัสแก่พวกเขาให้เข้าไปในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง และพวกเขาจะพบกับลูกลาตัวหนึ่งที่ไม่มีใครเคยขี่มาก่อน พระเยซูทรงบอกให้แก้มัดและนำมาให้พระองค์ และถ้ามีใครถามเจ้าว่ากำลังทำอะไรอยู่น่ะ พระเยซูบอกว่าให้บอกพวกเขาว่าพระเจ้าต้องการสิ่งนั้นและเราจะรีบคืนให้ สาวกจึงทำตามที่พระเยซูบอกและนำลามาให้กับพระองค์ นานมาแล้วก่อนที่พระเยซูจะประสูติ พระเจ้าตรัสไว้ว่าพระผู้ช่วยให้รอด กษัตริย์ของอิสราเอลจะเสด็จมายังอิสราเอลด้วยวิธีนี้ และตอนนี้พระเยซูก็ทำตามที่พระเจ้าบอก ข่าวที่พระเยซูจะเสด็จมายังกรุงเยรูซาเล็มแพร่สะพัดไปทั่วเมือง หลายคนได้ยินเรื่องอัศจรรย์ที่พระองค์ได้ทรงกระทำจึงตัดกิ่งปาล์มแล้ววิ่งไปหาพระองค์ พวกฟาริสีและพวกผู้ปกครองศาสนาตระหนักว่าพวกเขาทำอะไรไม่ได้เลย เพราะทุกคนจะได้เห็นพระเยซู พระเยซูทรงขี่ลาเข้าไปในกรุงเยรูซาเล็ม และผู้คนก็ปูเสื้อคลุมของตนบนถนนข้างหน้าพระองค์ สาวกของพระองค์เริ่มตะโกนและร้องเพลงขณะเดินไปตามทาง โดยสรรเสริญพระเจ้าสำหรับปาฏิหาริย์อันน่าอัศจรรย์ทั้งหมด พวกเขาเห็นว่าพวกฟาริสีไม่พอใจ พวกเขาบอกกับพระเยซูว่า อย่าให้ผู้คนพูดเช่นนั้น แต่พระเยซูบอกว่าถ้าพวกเขาเงียบไว้ ก้อนหินริมถนนจะร้อง ดังนั้นผู้คนจึงร้องเพลงสรรเสริญ สรรเสริญกษัตริย์ผู้เสด็จมาในพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้า ขอจงมีสันติสุขในสวรรค์และพระเกียรติสิริในที่สูงสุด ทั้งเมืองเยรูซาเล็มอยู่ในความโกลาหลเมื่อพระองค์เสด็จเข้ามา และพระเยซูทรงขี่ลาผ่านถนนในเยรูซาเล็มไปยังพระวิหารอย่างมีชัยชนะ ผู้นำและครูสอนของชาวยิวไม่ชอบสิ่งที่พระเยซูกำลังทำหรือวิธีที่พระองค์อ้างว่าเป็นพระบุตรของพระเจ้า ดังนั้นพวกเขาจึงวางแผนที่จะจับกุมพระองค์เพื่อกำจัดพระองค์ให้สิ้นซาก ยูดาสสาวกคนหนึ่งของพระเยซูตกลงที่จะทรยศพระองค์และมอบพระองค์ให้กับผู้นำศาสนาเพื่อแลกกับเงิน ในเวลานั้น ชาวอิสราเอลกำลังเฉลิมฉลองเทศกาลที่เรียกว่าเทศกาลปัสกา ที่จัดขึ้นมาตั้งแต่สมัยของโมเสส เมื่อพระเจ้าทรงนำประชากรของพระองค์ออกจากอียิปต์ ดังนั้นพระเยซูจึงเสด็จไปยังกรุงเยรูซาเล็มเพื่อเฉลิมฉลอง เหล่าสาวกถามพระเยซูว่า พระองค์ต้องการรับประทานอาหารมื้อปัสกาที่ไหนในคืนนั้น พระเยซูตรัสว่าขณะที่ท่านเข้าไปในเมือง ชายคนหนึ่งซึ่งแบกน้ำจะมาพบท่าน ตามเขาไปที่บ้านที่เขาเข้าไป บอกเจ้าของบ้านว่า อาจารย์ถามว่าห้องรับแขกที่รับประทานอาหารมื้อปัสกากับพวกเหล่าสาวกได้นั้นอยู่ที่ไหน เขาจะพาท่านขึ้นไปที่ห้องใหญ่ที่จัดเตรียมไว้แล้ว เหล่าสาวกพบว่าทุกอย่างเป็นไปตามที่พระเยซูตรัสไว้ ต่อมาในเย็นวันนั้น พระเยซูเสด็จมาพร้อมกับสาวกทั้ง 12 คน
และรับประทานอาหารร่วมกัน
และพระเยซูตรัสว่าพระองค์มีความสุขที่ได้อยู่ร่วมกับทุกคน พระเยซูทรงลุกจากที่นั่ง ถอดเสื้อคลุมออกและเริ่มล้างเท้าสาวก พระเยซูทรงรักสาวกของพระองค์ และทรงทราบว่าถึงเวลาที่พระองค์จะต้องจากพวกเขาไปและเสด็จกลับสวรรค์ เมื่อพระเยซูเสด็จมาหาเปโตร เขาพูดว่าเหตุใดท่านจึงจะต้องล้างเท้าของข้าพเจ้า พระเยซูตรัสว่าเจ้าไม่เข้าใจว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ แต่สักวันเจ้าจะรู้ เปโตรไม่ยอมให้พระองค์ล้างเท้าให้ แต่พระเยซูบอกว่าถ้าเปโตรไม่ยอมให้ล้างเท้า เขาจะไม่เป็นของพระองค์ แล้วเปโตรก็บอกว่า งั้นล้างมือและหัวของข้าพเจ้าด้วย ไม่ใช่แค่เท้า แต่พระเยซูบอกเขาว่าไม่จำเป็น เปโตรแค่ต้องล้างเท้าเพื่อให้สะอาด
พระเยซูทรงล้างเท้าพวกเขาเสร็จและตรัสว่า สาวกควรทำต่อผู้อื่นเหมือนที่พระองค์ทรงทำต่อพวกเขา
ให้ทำตามตัวอย่างที่พระองค์ทรงวางไว้เพื่อรับใช้ซึ่งกันและกัน และอย่าคิดว่าตนเองยิ่งใหญ่กว่าใครๆ แล้วพระเจ้าจะอวยพรพวกเขาสำหรับการกระทำที่พระเยซูทรงสอนพวกเขา ขณะที่พวกเขากำลังรับประทานอาหาร พระเยซูทรงหยิบขนมปังและทรงอวยพร พระองค์ตรัสว่าจงรับไปเถิด เพราะนี่คือร่างกายของเราซึ่งมอบให้เพื่อพวกท่าน ให้ทำสิ่งนี้เพื่อช่วยระลึกถึงพระองค์ จากนั้นพระองค์ทรงหยิบถ้วยน้ำองุ่น แล้วทรงขอบพระคุณพระเจ้าและตรัสกับเหล่าสาวกว่า นี่คือโลหิตของเราที่หลั่งไหลออกมา เพื่อเป็นเครื่องบูชาเพื่ออภัยบาปของคนมากมาย พระเยซูตรัสว่าคนหนึ่งในพวกท่านที่รับประทานอาหารอยู่กับเราที่นี่จะทรยศต่อเรา สิ่งต่างๆควรจะเป็นเช่นนี้แหละ แต่ความเศร้าโศกอันยิ่งใหญ่จะรอคอยผู้ที่ทรยศพระองค์อยู่ สาวกของพระองค์เสียใจมากและถามว่าข้าพเจ้าคือคนที่พระองค์กำลังพูดถึงอยู่ใช่ไหม ยูดาสถามพระเยซู ข้าพเจ้าคือคนนั้นหรือไม่ และพระเยซูตรัสว่าท่านได้พูดเองแล้ว สาวกคนหนึ่งถามพระเยซูว่าใครคือคนนั้น พระเยซูตรัสว่า
ผู้ที่พระองค์จะทรงมอบขนมปังให้
พระองค์ทรงมอบขนมปังให้ยูดาสและพระองค์ตรัสว่ารีบทำในสิ่งที่ท่านต้องทำเถอะ ที่โต๊ะไม่มีใครรู้ว่าพระเยซูหมายถึงใคร ยูดาสจึงรีบออกไปพระเยซูจึงปลอบโยนและให้กำลังใจเหล่าสาวก พระองค์สัญญากับพวกเขาว่าจะมีผู้ช่วยมาเมื่อพระเยซูจากไป พวกเขาทั้งหมดร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าด้วยกัน พระเยซูทรงทราบว่าจะถึงเวลาที่พระองค์จะต้องสิ้นพระชนม์แล้ว ตามที่พระคัมภีร์ได้กล่าวไว้เมื่อนานมาแล้ว พระเยซูจึงเสด็จไปกับเหล่าสาวกไปที่สวนมะกอกที่เรียกว่าเกเซมานี และพระเยซูตรัสว่าจงนั่งลงที่นี่ขณะที่เราไปอธิษฐาน พระเยซูพาเปโตรยากอบและยอห์นไปด้วย ทรงทุกข์ใจและลำบากใจมาก พระเยซูขอให้พวกเขาอยู่กับพระองค์และเฝ้าดูอยู่ หมายความว่าพระองค์ต้องการให้พวกเขาตื่นอยู่กับพระองค์ พระเยซูเดินต่อไปอีกหน่อยและอธิษฐาน พระองค์ร้องออกมา พระบิดาทุกสิ่งเป็นไปได้สำหรับพระองค์ โปรดเอาถ้วยแห่งความทุกข์นี้ไปจากข้าพระองค์ แต่ข้าพระองค์ต้องการให้พระประสงค์ของพระองค์เกิดขึ้น ไม่ใช่ของข้าพระองค์เอง จากนั้นทูตสวรรค์ก็ปรากฏกายและเสริมกำลังพระเยซู จากนั้นพระเยซูก็อธิษฐานหนักขึ้น และทรงทนทุกข์อย่างมาก พระเยซูเสด็จกลับไปหาเหล่าสาวก และพวกเขาหลับหมด พระเยซูตรัสกับเปโตรว่าท่านจะเฝ้าอยู่กับเราสักชั่วโมงหนึ่งและอธิษฐานต่อไป เพื่อที่ท่านจะไม่ตกอยู่ภายใต้การล่อลวงไม่ได้หรือ แล้วพระเยซูก็ปล่อยให้พวกเขาอธิษฐานอีกครั้งหนึ่งเหมือนอย่างที่พระองค์ทำแล้ว หลังจากที่พระองค์อธิษฐานแล้วก็พบว่าพวกเขานอนหลับอีกครั้ง เหล่าสาวกไม่รู้จะพูดยังไง พระองค์จึงเสด็จไปเป็นครั้งที่สามและอธิษฐานเรื่องเดิมอีก เมื่อพระองค์เสด็จไปหาสาวกของพระองค์ พระองค์ตรัสว่านอนต่อเถอะ แต่ดูสิถึงเวลาที่ยูดาสสาวกผู้ทรยศต่อพระเยซูจะมาพร้อมกับผู้คนเพื่อจับกุมพระองค์แล้ว ยูดาสแสดงให้พวกเขาเห็นว่าพระเยซูคือคนไหน พระเยซูถูกจับกุมและนำตัวไปหาผู้ปกครองแผ่นดิน พระเยซูถูกนำตัวไปต่อหน้าสภาสูง และพวกเขาถามพระองค์ว่าพระองค์เป็นพระเมสสิยาผู้ช่วยให้รอดของชาวยิวหรือไม่ พระองค์อ้างว่าเป็นบุตรของพระเจ้าหรือไม่
พระเยซูตอบพวกเขาว่า พวกท่านบอกเองว่าเราเป็นผู้นั้น
สภาก็โกรธมากตะโกนว่าพระเยซูมีความผิดและพระองค์สมควรตาย
พวกเขาจึงนำพระเยซูไปหาปิลาตผู้ปกครองโรมัน และเขาได้ยินคดีที่กล่าวหาพระเยซู ปิลาตไม่คิดว่าพระเยซูทำอะไรผิด ดังนั้นปิลาตจึงบอกว่าจะลงโทษพระเยซูแล้วปล่อยพระองค์ไป แต่ฝูงชนก็ตะโกนเสียงดังขึ้นเรื่อยๆ ตรึงเขา ตรึงเขา เราต้องการให้พระเยซูตาย และเนื่องจากฝูงชนกดดัน ปิลาตจึงมอบพระเยซูให้ทหารโรมันตรึงกางเขน พระเยซูได้รับบาดเจ็บและถูกถุยน้ำลายใส่ เสื้อผ้าของพระองค์ฉีกขาดและถูกนำไป และมงกุฎที่ทำจากหนามถูกสวมบนพระเศียรของพระองค์
พระองค์ถูกตีอย่างรุนแรงจนแทบจะยืนไม่ไหว จากนั้นพระองค์ก็ถูกบังคับให้แบกไม้กางเขนขึ้นไปบนภูเขา แต่เพราะทรงบาดเจ็บมาก จึงต้องมีคนมาช่วยแบกไม้กางเขนนั้น
เมื่อพระเยซูไปถึงที่ซึ่งพระองค์จะถูกตรึงกางเขน ซึ่งเรียกว่ากะโหลกศีรษะ ทหารตรึงพระองค์บนไม้กางเขน และรอให้พระองค์สิ้นพระชนม์ ขณะที่พระเยซูถูกแขวนไว้บนไม้กางเขน หลายคนตะโกนเรียกพระองค์ หากท่านเป็นพระบุตรของพระเจ้าจริงๆ ก็ช่วยตัวเองจากไม้กางเขนเถิด แต่พระเยซูทรงทราบว่าพระองค์ต้องสิ้นพระชนม์เพื่ออภัยบาปของคนของพระองค์ ในเวลาเที่ยงวันความมืดปกคลุมไปทั่วแผ่นดิน 3 ชั่วโมงต่อมาพระเยซูหายใจเฮือกสุดท้ายและสิ้นพระชนม์ในที่สุด จากนั้นม่านในพระวิหารที่กั้นระหว่างปุโรหิตกับสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้าก็ขาดออกเป็นสองส่วน ทหารที่เฝ้าดูเหตุการณ์ทั้งหมดกล่าวว่าชายผู้นี้เป็นบุตรของพระเจ้าอย่างแท้จริง
จากนั้นชายผู้ชอบธรรมคนหนึ่งชื่อโยเซฟก็ขอพระศพของพระองค์มาเก็บไว้ในอุโมงค์ฝังศพ
ผ่านไป3 วันดูเหมือนว่าไม่มีความหวัง แต่เช้าตรู่ของวันอาทิตย์ ผู้หญิงที่ดูแลพระเยซูไปเยี่ยมร่างของพระองค์และพบว่าอุโมงค์ฝังศพว่างเปล่า และพระองค์ไม่อยู่ที่นั่นแล้ว อย่ากลัวเลยทูตสวรรค์กล่าว พระองค์ไม่อยู่ที่นี่แล้ว พระองค์ฟื้นคืนพระชนม์แล้ว ผู้หญิงคนนั้นจำได้ว่าพระเยซูบอกกับพวกเขาว่าพระองค์จะฟื้นคืนพระชนม์ในวันที่3และวิ่งไปบอกสาวกถึงสิ่งที่พวกเขาได้ยินและได้เห็น พระเยซูปรากฏกายแก่สาวกเพื่อแสดงให้พวกเขาเห็นว่าพระองค์ยังทรงพระชนม์อยู่ โปรดติดตามตอนต่อไป